สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดแอมป์ พีรวัศขออวดบ้างไม่ธรรมดาถูกลอตเตอรี่รางวัลที่ 5 ได้พอกระชุ่มกระชวยเมื่อผลสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็จะมีเหล่าคนบันเทิงพอที่จะถูกกันบ้างมากบ้างน้อยบ้างก็ว่ากันไปแต่สำหรับนักแสดงหนุ่มแอมป์ พีรวัศคนนี้ไม่ธรรมดาถูกรางวัลใหญ่รางวัลที่ 5 รับทรัพย์ 20,000 บาทโดยเจ้าตัวโพสต์รูปผลการตรวจสลากพร้อมกับลอตเตอรี่หมายเลข 382909 ซึ่งตรงกับการออกรางวัลที่ 5 ลงใน IG พร้อมกับข้อความว่าที่ 1 เอื้อมไม่ถึงที่ 5 ก็ได้เนาะพอกระชุ่มกระชวย #ดีใจเหมือนถูกรางวัลที่ 1 ซึ่งก็มีเพื่อนๆเข้ามาแสดงความดีใจเป็นจำนวนมากขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ